ในศาสตร์ของฮวงจุ้ยเนี่ยหลายๆท่านคงยังไม่เคยได้ยินหรือได้ทราบมาก่อนนะครับนั่นคือเรื่องของคาน ขออานอคานนะครับคานกดทับนะครับทำไมถึงว่าคานกดทับนะครับบ้านหรือตึกไม่ว่าจะเป็นบ้านปูนบ้านไม้ก็ต้องมีคานนะครับอาจารย์ก้อยนะครับยกเว้นทาวน์เฮาส์สมัยใหม่เป็นผนังสำเร็จรูปจะไม่มีคานนะครับอ่าไม่มีคานนะครับคานนี่คืออะไรนะครับ คาน ก็คือลงเสาเอกที่เราไปยกเสาเอกกันนั่นเองนะครับขึ้นมาเป็นเสาเนี่ยครับสองต้นสามต้นแปดต้นนะครับมันก็จะมีคานที่เชื่อมกันอยู่เพื่อดึงดึงทั้งหมดเอาไว้โครงสร้างแล้วก็รับน้ำหนักโครงสร้างชั้นบนต่อๆไปนั่นเองเขาเรียกว่าคานนะครับต้องเทคาน นะครับหลายขั้นก็เคยเคยได้ยินนะครับการเทคานเนี่ยถ้าเป็นตัวออฟฟิศคานสามารถไปกดทับอะไรได้บ้างเท่าที่เรารู้
ถ้าเป็นออฟฟิศ ก็นั่งทับคาน คานทับเรา คานทับเราไม่ใช่เราทับคาน
เราไม่ใช่มานั่งทับบนคานนะครับอันนั้นผีแล้วครับส่วนมากแล้วก็คือเรานั่งเนี่ยคานมานั่งทับเราอย่างเช่นยกตัวอย่างคุณโต๊ะทำงานตรงนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่ะเราไปทำงานบริษัทคานมาอยู่บนพอดีเลยแล้วส่วนมากจะเจออย่างเงี้ยเยอะมากอาจารย์ก้อย
คนที่นั่งอะส่วนมากจะมีอาการอันดับแรกคือปวดหัว
เครียดมักจะมีแต่ปัญหาไอ้นู่นไอ้นี่
คิดอะไร คิดอะไรไม่ออกสารพัดปัญหาสารพัดเรื่อง
อ่า
เขาเรียกว่าแบกรับ
ไอ้ บางคนบอกเครียดอย่างเดียวไม่เป็นไรฉันทนได้จริงๆอ่ะเครียดปัญหามันมาพร้อมด้วยนะครับทำให้เราเครียด
เขาเรียกว่าของแถม
พูดสั้นๆว่าเครียดอ่าปัญหามาสารพัดไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นแล้วมันวุ่นวายไม่รู้จักจบจากสิ้นนั่นคือการนั่งทับคานนะครับแล้วของแถมต่อมาก็คือไม่มีโชคลาภด้วยนะครับและที่ของแถมตัวสำคัญต่อมาคืออะไรอาจารย์ก้อยเรื่องสุขภาพ เห็นไหมถ้าทำงานไม่มีความสุขเราไม่รู้เลยนะครับบางคนบอกโอ๊ยคานมันไม่เห็นเลยเพราะก็ตีฝ้าปิดหุ้มเสาเรียบร้อยมองไม่เห็นนะครับไม่ใช่ว่าคุณจะรอด <laughs> นะครับอันนั้นคือโต๊ะถ้าโต๊ะทำงานก็เครียดแบบนี้นะครับสองถ้าเกิดเป็นโต๊ะบัญชีการเงิน บัญชีปัญหาการเงินมักจะมีเรื่องปวดหัว เกิดการเสียหายแน่นอนครับไม่ว่าช่องทางไทยช่องทางหนึ่งปัญหาใดปัญหาหนึ่งนะครับต้องบอกเลยนะครับ โต๊ะทำงานแต่เป็นโต๊ะบัญชีคานทับโต๊ะถึงไม่ทับตัวคุณทับโต๊ะก็มีแต่ปัญหาเพราะคุณทำงานบัญชีนะครับ แล้วก็เรื่องยอดขายถ้าเกิดเป็นเซลล์หรือเป็นคนที่ต้องดูแลเรื่องยอดขาย ถ้าเป็นโต๊ะผู้บริหารอาจารย์ก้อยเสร็จเลย นะครับประธานหัวเรือใหญ่ เจอแต่ปัญหาอันนี้คือเรื่องสำคัญเรื่องของคานนะครับบางคนบอกว่าโอ๊ยปัญหาเป็นเรื่องปกติ มันก็จริงอยู่นะครับแต่ถ้ามีคานไปกดทับมันก็เบิ้ลแรงใช่ไหมอาจารย์ก้อยนะครับ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญกว่านั้นคืออะไรโต๊ะแคชเชียร์แคชเชียร์การเงินเก็บเงินบริษัทห้างร้านมีคานทับอยู่เลยไม่มีที่วางเพราะพื้นที่จำกัดนะครับก็ไปอยู่ตรงคานมองไม่เห็นว่าคานมันบิ้วหมดเลยใช่ไหมบางที่เขาบิ้วหมดมองไม่เห็น คุณอยู่ใต้คาน ก็ปัญหาเรื่องการเงินจะมีปัญหาเรื่องยอดขายนั่นเองนะครับอ่าแล้วเจ้าหน้าที่ตรงนั้นที่ดูแลเรื่องการเงินก็จะมามีปัญหาเรื่องส่วนตัวเรื่องการเงินด้วยเช่นกัน นะครับต้องบอกก่อนนิดนึงแล้วก็เรื่องสุขภาพอันนี้เรื่องสุขภาพโดนทุกจุดอยู่แล้วนะครับหาสาเหตุไม่เจอเป็นเป็นหายสารพัดอย่างคือนอนทับคาน นะครับอ่ะแล้วประเด็นต่อมาถ้าเป็นบ้านไม้ คานไม้นะครับ คุณก็นอนทับคานบ้านไม้มีจำกัดเวลาหลายคนเนี่ยบางบ้านเนี่ยเขาไม่มีห้องหรือนอนรวมกันเยอะๆนอนทับคานก็มีแต่ปัญหาคนนั้นน่ะมีปัญหาอันดับแรกปัญหาคืออะไรก่อนสุขภาพ เห็นหรือยังปัญหาอื่นตามมานะไม่ใช่มีเฉพาะเรื่องสุขภาพอ่านะครับต้องบอกก่อนเลยแม้แต่เสาที่เป็นตัวแบกรับบ้านคุณตรงกับประตูคุณก็ยังเจอปัญหาเลยถ้ามาตรงประตูทางเข้าเนี่ย เห็นหรือยังในแค่เสาด้านข้างแต่ถ้าคุณมานอนอยู่ใต้คานทุกอย่างมันกดทับในวิชาฮวงจุ้ยเชื่อว่าคานเนี่ยนะครับมักจะก่อให้เกิดปัญหาเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออะไรแต่ที่อยู่ใต้คานมักจะเสียหาย เขาถึงระวังและเลี่ยงเลี่ยงกันนะครับถ้าคุณไปนั่งรวมกันอยู่ใต้คานหลายๆคนคุณทะเลาะกันเองเรียบร้อย นี่คือปัญหาแต่แก้จบด้วยสิ่งนี้ครับนะครับที่คุณเห็นอยู่เนี่ยนะครับขึ้นภาพโชว์นะครับนี่ก็คืออุปกรณ์แก้ฮวงจุ้ยสำหรับเรื่องคานโดยเฉพาะ ที่ไม่มีอาจารย์ฮวงจุ้ยคนไหนได้พูดถึงกันเลยเรื่องของคานนะครับอาจารย์รับวางฮวงจุ้ยแก้ฮวงจุ้ยเยอะแยะมากอาจารย์เห็นเรื่องคานแล้วก็ หาอุปกรณ์ที่แก้ยากมากนะครับตามตำราคือต้องใช้ตัวนี้จะตรงตัวที่สุดเลยนะครับตัวอื่นช่วยแค่นิดหน่อยเบาแต่ไม่หายตัวนี้ได้ผลดีกว่านั่นเองนะครับสนใจสามารถสั่งซื้อมาได้ครับในหนึ่งกล่องที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ บรรจุ ไปด้วยอุปกรณ์พร้อมติดตั้งนะครับ ชุดหนึ่งเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับต้องใช้เป็นชุดนะครับ อ่าเพราะคานคานหรือว่าตั้งอยู่ตรงนี้ระหว่างอาจารย์พงศกรอาจารย์ก้อยแล้วก็คานอยู่ตรงนี้และคานทับตรงนี้แล้วก็คานทับอาจารย์ก้อยด้วยอย่างนี้สมมุตินะครับถ้าคุณนั่งอย่างนี้ก็ต้องใช้ประมาณสองกล่อง สองชุดนะครับอ่ามีวิธีการใช้งานบอกอยู่ในกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจทักมาได้ครับของมีไม่มาก